ออกนะครับเอาตัวนี้ออกก่อน สายมันจะแข็งๆหน่อยก็ พอออกได้อย่างนี้เสร็จนะฮะเราแทงย้อนออกไปเลย อันนี้ สอดไปเลย นะจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็แทงเปลี่ยนสายเข้าไปแล้วก็ไปคล้องเข้ากับที่เดิม แค่นี้ฮะง่ายๆ เปลี่ยนช่องอยู่ช่องบนสุดแล้ว นี่ แบบนี้ นี่เขาก็จะอยู่นี่เขาอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็มาคล้องคืน กับตัวนี้ฮะ คล้องคืนเข้าไป นี่